วันนี้ก็จะมาหว่านปุ๋ยอีกแล้วนะครับผม หว่านซ้ำสองใครๆเขาก็ท้วงก็ทักบอกว่าต้องใส่ยูเรียด้วยก็เลย เออ หาปุ๋ยมาใส่ เพื่อความสวยงาม
เรียกก่อน ไปตกแบกไว้ก่อนก็ได้ ตามผม จำเป็น
จัดยูเรียก่อนเลย
เอาไปใส่ ยูเรียก็ใช้ขาง
นี่เด้ข้างนี้กัน สองข้างข้างละถุงเด้ ข้างนี้ถ้ามันเหลือก็เอาไปผุนงานเทิง
บ่ทันได้ทำงานอยู่มื้อนี้บ่ทันได้พอบาทด้วยมันได้เสียเว้ย ปลาคะแนนที่เขาได้หมานเนาะ เต็มเช้าก็ได้หมาน
ห้าสิบโลไม่ใช่เบาๆเนาะ หนักเนาะ หรือว่ายูยูเรียมันจะเบากว่าปุ๋ยสูตรป่ะ มันทรงวิวกว่ากันเนาะ ระหว่างเครื่อง เออเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าคานะครับผม ผมจะไปตัดหญ้าคา เพราะว่าหญ้าคารกเหลือเกินใน คันแท อืม
ไปมาแล้วมันก็โง่ขึ้นต้มทองแค่ไรวะ
หว่านข้าวหว่านเสร็จก็ไปกินข้าวเที่ยงได้พอดี ใส่ยูเรีย ฝั่งละถุงละถุง นะครับยูเรียจะไม่ค่อยเปลืองนะครับยูเรียจะไม่ค่อยเปลืองอันนี้ใส่ไปแล้วนะสูตร สิบห้าสิบห้าสิบห้า แล้วทีนี้ผมก็จะมาเพิ่มยูเรียอีกวันที่สองเนี่ย นะครับน้ำมันเยอะ แต่ข้าวมันเตี้ยไงข้าวมันแจ้อันนี้คือมะลิน้อยนะครับมะลิน้อยกขสิบห้า นะครับก็เลยใส่ไป พอให้ได้ อันนี้ เดี๋ยวรอบสองค่อยหา ปุ๋ยสูตรไทย หนักๆมาใส่สักพิวๆเอา นะครับ ใส่พอพิวๆเนาะ ใส่ไปครับ การทำนา อันไหนพอ ทำได้ก็ทำอันไหนพอใส่ได้ก็ใส่ เดี๋ยวผลผลิตก็จะออกมาดีเอง นะครับเดี๋ยวมีเวลาก็จะมาฉีดพ่นฮอร์โมน จุลินทรีย์บำรุง ใบบำรุงพืชด้วย นะครับ
เอาที่มาสามก็ใส่
บอยูเรียยูเรียใส่งานเทิงงานเดียวสิบห้าสามสามนี่เอามา ติดรถไว้ซื้อๆเพื่อบ่พอ
เอา
เพื่อมันบ่พอนะ
ตาโลกเกษตรตาโลกเกษตร
เอาตรงนี้เลยตัวนี้ มาลองแกะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าก่อนนะครับ
อ๋อผู้เดียวเลยดิ